สวัสดีครับศึกษาครับอสวัสดีครับเป็นไงสภาพร่างกายของเราตอนนี้ก็ซ้อมเรื่อยๆแล้วครับเรื่อยๆนะครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็ตอนนี้ประมาณ50%ได้แล้วครับอีก50ค่อยเร่งช่วงท้ายใช่ไหมครับผมอ่าเออ่ไฟนี้เจอของใหญ่เลยเอกลักษณ์ครับเขาสดและก็ใหญ่มากครับหนักใจบ้างไหมฮะก็หนักใจอยู่นิดนึงครับอ่าเพราะว่าเวทน้ำหนักเห็นบอกเสียบเรียบใช่ไหมฮะไฟนี้ต่อยร้อยเท่าไหร่ฮะไฟนี้ต่อยร้อยยี่สิบปอนด์ครับปกติเราเท่าไหร่อ่ะก็แปดสิบเก้าเนี่ยครับ ก็ปล่อยขึ้นไปอีกบออหนึ่งครับผมที่ผ่านมาเราเคยเห็นน้องเขาชวบตรงไหนได้ดูเทปบ้างไหมก็ดูบ่อยครับเอกลักษณ์ครับอืคิดว่าเราอคิดว่าเขาน่ากลัวตรงไหนบ้างก็อยู่ในสภาพร่างกายที่สดแลวหนุ่มเลยครับแล้วร่างกายสูงครับแต่ว่าเราเนี่ยแล้วเราอะเราลูกลูกไหนบ้างที่จะไปสู้กับเอกลักษณ์ได้ลูกหนักครับก็มีทุกลูก ครับผมปีนี้อายุเท่าไหร่ละปีนี้27แล้วครับ27สภาพร่างกายยังเปรียยอยู่เลยนะครับแล้วที่ค่ามีใครเป็นคู่ปังคู่สอบให้บ้างต,ตอนนี้จะมีโรนชัยกับชานิชิตครับแล้วก็น่าจะเพิ่มมาอีกหลายคนครับผมเ็นบอกว่าไฟนเนี้ยเนี่ยทางพี่แป๊เนี่ยเทนอะไรให้เราเป็นพิเศษไหมครเขาจะเน,น้นไปทางหมัดกับศอกครับอือแต่ว่าวันชกเนี่ยคิดว่าเกมการชกจะเป็นยังไง ว่าน่าจะสนุกสนุกดูเดือดครับถ้านอเขาไม่หนีมากไปเราเป็นคนที่ชอบมวยแลกอยู่แล้วใช่ไหมขอให้มาแลกเถิดใช่ไหมแลกเถิดชอบอยแล้วครับอ่าฝากอะไรถึงแฟนคลับของซื่อสัน่อยครับก็ฝากแฟนมวยช่วยติดตามเชียร์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามศึกอาวันยูฟาด้วยนะครับุณมากมมมมาวันวนเชียโอ้ยเ